สมรักยันไม่มีแซ็กพอรู้สาวสิบเจ็ดถึงกับสะดุ้งหยุดทันทีแล้วหลับแต่กลับมาได้แบบนี้ยอมไม่ได้เจ๊แมนสุราษฎร์ปะทะเชฟอ้อยลูกชิ้นและเวียงจันทน์ก็แค่ปากซอยอยู่กับผมนนท์ชวนเจือกรายงานครับ มาแล้วครับสวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้อยู่กับผมนนท์ชวนเจือกก็มีเรื่องราวที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เลยนะครับมันจะเป็นความผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางอันนี้ต้องเตือนหนุ่มๆแล้วก็ผู้ชายทุกคนด้วยตอนแรกเห็นชื่อแล้วก็แบบหุ้ยเชี่ยสมรักยันไม่มีแซ็กพอรู้ว่าสาวอายุสิบเจ็ดถึงกับสะดุ้งหยุดทันทีแล้วหลับเผยเพิ่งหย่าภรรยาได้สองเดือน น้าสมรักเรียกพี่ดีกว่านะครับได้ไปเที่ยวนะแล้วก็มีการพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางเพราะว่าไม่ได้เช็คบัตรประชาชนก่อนนั่นเองก็เลยเป็นข่าวสร้างความมึนงงให้กับผู้คนทั้งหลายเมื่อก่อนนะตอนเด็กๆนะพ่อก็ชอบดูมวยไงแกเป็นแบบนักกีฬานะเกิดทันกันปะเนี่ยนักมวยโอลิมปิกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคนแรกของประเทศไทยมั้งที่ได้ใช่ไหมถ้าถ้าไม่ได้ไงเที่ยงเลยอ่ะเดี๋ยวกู search ด่วนตอนนั้นกูจำได้เลยประมาณตีสามนะคือทุกคนเนี่ยตื่นมาดูแล้วแม่งเฮดังมากแบบดังทั้งซอยเลยตอนนั้นนะเป็นนักกีฬาคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ได้เหรียญทองในโอลิมปิกแต่วันนี้พลาด พลาดแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียง พี่เขาหน่อยว่าพี่เขาพลาดยังไงนะ
โอ้ยหน้าตาอย่างผมไม่จะไปข่มขืนคน ไม่ได้ไม่มีข่มขืนใครครับ
ก็ ก็ถือว่าที่ที่
ก็ รอพิสูจน์กันนะครับ พิสูจน์กันว่า
ครับ
นะ
ว่าผมข่มขืนจริงไหมนะครับผมเนี่ย
อืม
นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกไม่มีข่มขืนใครแน่นอน
ครับครับแล้วแล้ว
<laughs> โอ้ ไม่น่าพูดเลยอ่ะเอาจริงไม่ต้องพูดก็ได้นะ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้จริงไม่ได้โม้จริงแกได้เหรียญทองจริงไม่ต้องพูดดีกว่าเนี่ยโอ้ย
แล้วเข้ามายังไงเข้ามากับเราเองเหรอ
ผมก็ผมก็ไปเที่ยวของผมครับ
อ่าเที่ยว
แล้วก็น้องเขาก็มาเที่ยวของเขาครับ
อืม
แล้วน้องเขาก็มายืนกินอยู่โต๊ะผมนี่แหละ
อืม
อืมครับครับ
แล้วก็แล้วขากลับเขาก็กลับ
กลับด้วย
กลับพร้อมผม
อื
ครับ
นะครับ
ม
พี่ตุลาก็ยืนยันว่าไม่ได้ข่มขืนเข้ามาด้วยเอง
เขาก็มาของเขา
เข้ามาด้วยเองนะครับ
แต่ผมไม่ได้เอาเนี่ย
เฮ้ยนั่นแหละพี่เขาบอกว่าน้องเขามาเองแต่มันมีกล้องวงจรปิดด้วยดินี่จากกรรมกรข่าวเลยครับเนี่ยดูกล้องวงจรปิดกันนะครับนี่อันนี้น่าจะเป็นเอ่อ สมรักนะครับเป็นพี่อ๋อแล้วนี่คือน้องคนนั้นใช่ไหมอายุสิบเจ็ดนะ อืมก็อุ้ยมีจับแก้มเนี่ยก็ให้ดูอีกทีหนึ่งเพื่อคนแบบมองไม่ทันมีจับแก้มไหม นี่เห็นไหมแล้วก็พรีพรีก็เอ่อขึ้นคอมมาอ่าก็เป็นการซ้อนสามนะครับเหมือนหมวกกันน็อกจะไม่ใส่ด้วยนะครับอันนี้ ก็น่าจะไม่ไม่ใกล้ไหมอ๋อนี่ไง ไปละอ่า ออกไปแบบชัดเจนนะอันนี้ภาพชัดคมล้างอัดฉีด ทำไมต้องมีข้อความนี้ขึ้นมาตรงนี้พอดีเลยวะ แล้วเรามาดูแชทสิบเจ็ดกันหน่อยกันขอเรียกว่าแชทสิบเจ็ดแล้วกันคือสิบเจ็ดคนเนี้ยเขาบอกว่าเออเขาก็ไม่ได้เต็มใจไปเป็นการตามไม่ไหวแล้วอ่ะทีมงานมารับหน่อย <laughs> สิ้นสุดการแชร์ตำแหน่งแล้วอ๋อนี่มีการแชร์ตำแหน่งกันนะฟิว มาเขาย่านโอ้ มีรูปเลยเออเฮ้ยหลับจริงอะแบบที่น้าแกบอกเลยอะพอรู้เป็นสาวใช่ป่ะสะดุ้งเนี่ยสะดุ้งก่อนหนึ่งทีแล้วก็หลับเลย อะไรวะเร็วฟาวเร็วเร็วเขาใจจะขาดแล้วโอ้โหใจจะขาดเลยเหรอโอ้ใจจะขาดแล้วเหรอค่ะเร็วมาเร็วรับกูทีทีมงานมารับด่วนเลยไม่ไหวแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ใสลงมาเลยริวอยู่ไหนไปนะทำไมไม่ลงมาวะก็ลงมาดิถ้ามาคนไหนริวอยู่ไหนอะ มารับเขาเนี่ยบักปอไปพ่อใหญ่บาทพาเขามาโรงแรมเขายัน <laughs> พ่อใหญ่บาทเรียบร้อยได้ฉายาใหม่แล้วโดนจริงโดนจริงเด็กมันยั่วเลยหลวมตัวหน่อยครับ
เด็กมันยั่วเลยล้วงตั
<laughs>
วไปหน่อยเช้าขึ้นเด็กคอยมาทำเป็นยุ่ง
เครียดเลยวะกฎหมายเนี้ยต่อให้ไม่ยินยอมนะหรือยินยอมก็ผิดอันนี้กูกล้าพูดเลยว่าซวยมากเพราะว่าเอ่อญาติกูเป็นน้ากูนี่แหละคือเมามีสาวพม่ามาแบบนั่งด้วยไง ส่วนน้ากูก็แบบ เอ้ย พาไปขับรถนะครับแล้วก็พาไปบ้านพอลงรถมาปุ๊บไอ้สาวพม่าคนนั้นทำไงรู้ป่ะแม่งถ่ายรูป <laughs> ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปถุงยางด้วยแล้วก็โทรไปหาตำรวจกูแบบ ว้าวโดนแล้วและโดนง่ายด้วยแต่เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วแหละคนในหมู่บ้านก็ยืนยันได้ว่ามันไม่ทำอะไรก็เลยโดนอยู่ดีนะเพราะว่ามันเด็กสิบเจ็ดไงเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะก็โดนอยู่ดี อ่ะก็เคลียร์ไม่ได้อันนี้ก็น่าจะเป็นกรณีเดียวกันนะสำหรับเอ่อพี่สำหรับพ่อบาสพ่อใหญ่บาส เด็กมันยั่วสมรักคำสิง บอกแล้วอย่าใส่เสื้อตัวนี้เห็นไหมตั้งแต่ใส่เสื้อตัวนี้ดวงซวยลงซวยลงอ่ะโอ้ยอ่ะก็ว่ากันไปพ่อใหญ่บาสบอกว่าเดี๋ยวเอ่อมีทนายนะแล้วก็ขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรก็เดี๋ยวก็ให้ทนายคุยนะพิสูจน์ความจริงกันต่อไปกูชอบมาหยุดแล้วหลับ เฮ้ย เฮ้ยสิบเจ็ดเฮ้ยกูหลับเอง
มาเดโม
อ่ะไปข่าวต่อไปกันดีกว่านะ
ไม่มีใครเคยได้ด่าผมแล้วเดินหายไปจากผม
ข่าวนี้นี่ก็โอ้โหเป็นกระแสนะมาแรงมากมันมากถ้าใครดูไลฟ์สดอยู่ตอนนั้นจะมันโคตรๆเจแมนสุราษฎร์ผมชอบมากนะเจแมนเนี่ยเป็นคนที่ลงทุนมากลงทุนมาโหนกระแส เพื่อที่จะมา
ก๋วยเตี๋ยวนี้คุณเป็นคนขายคนเดียวในประเทศไทยเหรอ
ไม่ใช่
แล้วผมซื้อแฟรนไชส์ของคุณมาไหม
มาตาม ตามด่าเชฟเชฟ เชฟ มันเหมือนอารมณ์แบบไมค์อีสปอร์ตอะแล้วก็แบบเราด่ากับมันแล้วมันอยู่ดีมันปิดไมค์แล้วมันออกเกมไปแล้วแบบไม่อารมณ์แบบมันค้างอะมัน มันไม่ได้อย่างเขาใจคือกูเนี่ยเข้าใจอารมณ์เจแมนเลยผมเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยมีใครได้ด่าผมแล้วเดินหายไปจากผมผมต้องเลยด่ากลับโอ้จริงจริง เหมือนกัน
ที่คุณมาด่าผมแบบนั้นน่ะ
อันนี้คือติดใจเรื่องด่า
เออ
ติดใจเรื่องด่าเพราะผมมอง
เรื่องนี้
เนี่ย
ว่าผมเกิดมาทั้งชีวิตนะพี่
อืม
ผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่สวยหรูอะไรหรอกแต่ไม่มีใครเคยได้ด่าผมแล้วเดินหายไปจากผม
เออเนี่ย
ผมต้องได้ด่ากลับเพราะเวลาผมโทรกลับไปเขาไม่รับโทรศัพท์
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นกรรมไปเดี๋ยว
คุณจำหน้าเขาได้ว่าขายแฟรนไชส์เชฟ
ก็ใช่ไง
ใช่ไหมคะ วันหนึ่งที่เขาไปขายก๋วยเตี๋ยว
<laughs> ก็ใช่ไง
เขาทำแบบของเชฟเลย
อืม
จัดจัดเหมือนกันเลย
แล้วเชฟจะให้ผมซื้อกะละมังที่ไหนล่ะคะ
เนี่ย
อ่ะดื่มดื่มดื่มนี่ก่อนเอ็มเอ็มร้อยห้าสิบดื่มหน่อย
จัด จัดเหมือนกันเลยคือจัดเหมือนกันเลยนะคะ
เออ เออ
แต่แบบการจัดอะ pattern มันไม่สมควร
แล้วควรจะให้ผมจัดกับโต๊ะจีนเหรอคะขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะ โต๊ะมันมีอยู่แค่แบบเดียวเวลาจัดบูธ
เออ ร้านก๋วยเตี๋ยวโต๊ะจีนไหมอ่ะ
แล้วคุณเชฟอ่ะ
เออใช่ป่ะ
นั่งนั่งนั่ง
ใช่ ยาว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 อันนี้เคยไปบูธกันหรือเปล่าเนี่ย pattern ร้านนะเป็นบูธอาหารนะมันก็มีร้านมันก็จัดคล้ายๆกันนะก็ไม่รู้ว่าเหมือนขนาดไหนนะถ้วยลายเดียวกันหรือว่าซิงค์แล้วยิ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วยนะมันก็แบบมันจะมีอะไรเยอะว่ะมันก็ต้องเหมือนเหมือนกันแหละก็ดีนะถ้าเจแมนทำแบบเป็นเวลาออกบูธใช่ป่ะก็ทำเป็นโต๊ะจีนไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเหมือนคนละครึ่งทาง <laughs> ทุยเฮียเฮียอะไรเนี่ยแต่ตอนนี้เจแมนก็น่าจะเป็นผู้ชนะนะครับชนะน็อกเลยอะดูลูกค้าดิโห คนเยอะมากเลยอะเนี่ยร้านบ้านน้ำอะลูกชิ้นคั่วกระเทยก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทยบายเจแมนสุราษฎร์เนี่ย ผู้ชนะเห็นไหม คนเต็มเลย <laughs> ต่อแถวดังเลยอ่ะเนี่ยทีเนี้ยโอ้โหทีเนี้ยยาวเลยอ่ะผมว่าเจแมนต้องทำโต๊ะจีนแล้ว ต้องทำโต๊ะจีนนะเนี่ยแล้วไม่มี story ด้วยนะเจแมนนะฝรั่งมางงอ่ะเฮ้ยทำไมผมมากินก๋วยเตี๋ยวที่สุราษฎร์แล้วทำไมเขาจัดเป็นโต๊ะกลมๆมาเนี่ยไม่ได้มาทำอะไรนะมาเพื่อมาด่ากลับไอ้เชี่ยไอดอลเฮ้ยสุดยอดอ่ะโอ้ โคตรลงทุนอ่ะจำไว้นะมึงอย่าไปทำให้ใครแค้นนะความแค้นเนี่ยแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะเว้ย <laughs> เข้าใจไหมป่ะข่าวต่อไปดีกว่าครับข่าวนี้นี่เป็นข่าวที่กูไปเจอมากำลังจะนอนแล้วก็ถ่ายเฟซไปดูนะก็แบบเอ้ย คนมันมาพิมพ์อะไรกันมาเยอะแยะเลยวะในโพสเนี่ยในรูปมันก็ไม่ได้มีอะไรเลยคุณไปดูก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับเออเนี่ยเฟซพระรามเดินดงนะก็โพสต์ในกลุ่มเนี่ยเที่ยวลาวด้วยตัวเองนะรูปเป็นรูปนี้ครับรถโตโยต้านะครับเป็นรถตู้โตโยต้านะแล้วก็โบราณสถานนะครับหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็มีแคปชั่นว่าเวียงจันทร์ก็แค่ปากซอยก็ถ้าเป็นคนไทยนะครับก็ถ้าเห็นแคปชั่นอย่างนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบขิงใช่ป่ะเอ้ยเวียงจันทร์น่ะก็แค่ปากซอยอ่ะพี่มาได้อ่ะ พี่มาเร็วอะไรเงี้ยพี่มาถึงแล้วสำหรับคนไทย แต่ว่ามันก็มีบางคนนะที่แบบก็ไม่เข้าใจนะครับไม่เข้าใจแล้วก็เออเกิดการด่ากันอย่างเมามันมั่วไปหมดเลยตอนนี้ไม่ความว่ามองใดนี่อ่า ต้องมีคนอธิบายนะอันนี้ทำให้คนลาวเนี่ยไม่เข้าใจครับบางคนนะแล้วก็มีมาเนี่ยมาช่วยแปลเนี่ยความหมายคือการเดินทางใกล้ความสบายใจเปรียบเหมือนทางออกมันมันใกล้แล้วกูแบบ คือความหมายคือมันคือมันก็ไกล มันก็ไกลแหละแต่ว่าคือกูไปกูไปสบายๆไปง่ายๆลำบากนะแต่แบบกูก็มาแล้วไงเนี่ยไม่ได้ไกลนี่หว่ากูก็มาถึงได้อะไรเงี้ย เข้าใจป่ะมันมันคือการขิงกันนะตามไม่เข้าใจนะเอ้ยแต่ก็ต้องขอบคุณพี่น้องชาวลาวนะที่แบบช่วยอธิบายนะครับว่าบางคนมันก็ไม่เข้าใจนะเออก็มันก็ตลกดีนะอันนี้มันเป็นข่าวที่แบบเฮ้ย เถียงอะไรกันขนาดนี้วะเนี่ย สองหมื่นคอมเมนต์สองหมื่นสองพันความหมายมันไม่ได้มีอะไรเลยก็แค่ปากซอยมีความหมายว่าไม่ได้ไกลเหมือนอยู่หน้าปากซอย โดยบริบทของความหมายเอ่อมันก็จะราวว่าเอ่อไกลแค่ไหนถ้าหากจะมาก็มาได้เหมือนเวลาเราอยากไปปากซอยหน้าบ้านตัวเองเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงจะตีความเดือดร้อนอะไรไม่ได้ว่าไม่ได้โกรธ แต่ก็ควรทำความเข้าใจในความหมายของประโยคเจตนาของผู้เขียนว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรไม่ตีโพตีปลายไปเอง จริง จริง <laughs> รักกันเถอะนะพวกเรามันคือแคปชั่นขิงนะกูออกมายืนยันอีกคนหนึ่งว่า มันไม่ได้เป็นความหมายในทางลบถ้ามันเป็นทางลบเนี่ยมึงมาถีบหน้ากูได้เลยจริงๆอ่ะสำหรับนนท์ชวนเจือกในคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ดูจนจบยังไม่ได้กด subscribe กด subscribe กันด้วยแล้วกันแล้วเจอกันใหม่ในนนท์ชวนเจือกหน้าสำหรับนนท์ชวนเจือกนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับไปละอุ้ยหลายทัวร์ด้วยนะเนี่ยกูเนี่ย ไม่ได้โม้สวัสดีครับ พี่ไม่ได้โม้นะ หิว